<laughs> เพื่อนๆครับขอขอประทานโทษจริงๆนี่แหละครับ ก็เป็น ระบบ low cost นะครับ เป็นสถานีโทรทัศน์แบบ low cost ที่เราต้องช่วยกันจริงๆครับ ดีที่สุดก็เท่านี้ อยู่ๆพออ่านของ ป้าชุการดาตอบคำถามมันหายไปเฉยๆครับ เอานะผมตอบคำถามป้าชุอีกนิดนึงครับต่อเชื่อม อยากจะให้เกียรติเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เขียนข้อความเข้ามานี่แสดงความเห็นเนี่ย ผมตอบไปแล้วว่าอเมริกาเนี่ยหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องเสรีภาพมากถึงตายมากไม่ใช่ครับ ปัญหาอันที่หนึ่งก็คือขนาดประชากรเขามากกว่า อันที่สอง เขาปิดข่าวไม่ได้เขาระดมตรวจครับระดมตรวจ อันที่สาม วัฒนธรรมของเขาเขาไม่ยอมปิดหน้ากากกันในระยะแรก พรรคพวกเราครับที่เป็นคนขับแท็กซี่ ถ้าปิดหน้ากากคนมันไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นรถ เพราะคิดว่าคนขับรถแท็กซี่ เออเป็นเป็นไวรัสติดเชื้อ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวัฒนธรรมปิดหน้ากากมานานแล้วนะครับญี่ปุ่นเนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่ไม่มีโรคระบาดเป็นเรื่องหวัดธรรมดาใครไปญี่ปุ่นก็จะเห็นคนปิดหน้ากากเป็นปกติ นะครับดังนั้นไอ้ตรงนี้มีส่วนครับแต่ตอนนี้หลายรัฐเขาออกกฎหมายคำสั่งแล้วว่าใครไม่ปิดใส่หน้ากากถูกปรับครับ โอเคนะเข้าใจนะอ้าวคุณพลพรหมชา มันคงจะถึงตอนจบในการบริหารประเทศด้วยระบบราชการไทย พบคนติดไวรัสในเมืองแค่สิบเอ็ดคน แต่ไปดึงเอาต่างชาติที่ถูกกักกันอยู่ที่ด่านสะเดาสี่สิบสี่คนมาเพิ่ม เป็นสติเป็นสถิติของคนติดไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งประเทศเพื่อคงไว้ในการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉิน เพื่อให้ อำนาจเป็นของนายกคนเดียวเงินก็ไม่พอแจก เอ่อปกสเพิ่งแจกแค่ แปดพัน คนแต่ผู้ใช้แรงงานเดือดร้อนอีกเป็นล้าน ที่ใช้เงินเดือนชนเดือนไม่รู้จะเอาข้าวที่ไหนกิน อันนี้ก็ตอบคุณพล พรหมชานิดหนึ่งความเห็นของท่านก็ดีครับ แต่ว่า อันนี้ก็เป็นรูปธรรมที่เห็นชัดเจนว่าวันนี้เรายังไม่ได้ระดมตรวจ แล้วเราจะเปิดประเทศแล้วจะเปิดเมืองแล้วนี่ยิ่งอันตรายหนักเหมือนกันนะครับ เอาต่อไปครับคุณธีรพร น่าสงสารคนไทยจริงๆค่ะเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นอะไรที่เลวร้ายจนเพียงนี้ นายเหนือหัวก็เงียบเป็นอมสากบ่าวก็พากันใช้อำนาจบีบประชาชนให้อดอยาก ไร้ที่อยู่อาศัย ไอ้หมอประสาทก็ทั้งข่มขู่ประชาชนเหมือนนายของมันประเทศไทยเละเทะทั้งยากจนทั้งยาเสพติดทั้งมาเฟียต่างคนต่างทำบ้าน ใคร ต่างคนต่างทำบ้านใครบ้านเราเหมือนปกครองคนละประเทศคงถึงคราวที่จะ กาจะเปลี่ยนสีจริงๆแล้วแหละเพื่อเพื่อจะได้อยู่กับความเป็นจริงเสียที คุณนพไกลใจดีหมอทวีสินติดเชื้อ เอ่อเผด็จการโควิดถอนตัวไม่ขึ้นเสียแล้ว คุณโจนาธานเกรนคุณสุนัยครับที่ไอตู่มันไม่ต้องการกู้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เพราะมันกลัวว่าในอนาคตฝรั่งจะเข้ามาควบคุมแหล่งทำกินกิจการของพวกมันใช่ไหม ถ้าใช่มีปัญหาใช้หนี้เช่นการบินไทยคงโดนเข้ามาควบคุมเป็นเจ้าแรก ใช่ครับที่ท่านพูดมาน่ะถูกแต่ว่ารายละเอียดมันมีมากกว่านั้นนะครับ คุณนันทพัฒน์นายก็ไม่ใส่ใจชาวบ้านแถมยังถือหางขี้ข้า เพราะต่างตอบแทนพึ่งพากันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเท่านั้น ถามหาเทวดายุคนี้รู้สึกว่ายากเต็มทีเพราะไม่มีเทวดาจริงไม่มีฮีโร่ที่ชวนเชื่อจริงมีแต่เกาะกินชาวบ้าน ยุคที่แล้วก็คือต้นเหตุของทุกข์ จนถึงทุกวันนี้ แทนที่เปลี่ยนยุคจะดีขึ้นที่ไหนได้เลวกว่าเดิม ทำลายหมด เพื่อให้สมกับความแค้น ที่สะสมมาแต่อดีตที่ยุคเก่าไม่กล้าทำแต่ยุคนี้ทำทำทุกเรื่องไม่ว่าจะมันจะเป็นเพียงสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ที่โลกไม่มีวันลืมก็ตาม เพียงแค่ให้สะใจตัวเองเท่านั้นเกาะกินเงินชาวบ้านในทุกรูปแบบ ผ่านขี้ข้าหมาใช้ ที่พวกมันก็เกาะหาผลประโยชน์ จากอำนาจของนายมันนั่นแหละ สุดท้ายจะดิ่งเหวเพราะไม่มีใครคบหาและช่วยเหลือ เพราะทุกที่ก็ต้องช่วยตัวเองและเขาเหล่านั้นก็รู้ดีว่าเทวดาที่นี่ ท่าน มันห่วย ยากที่จะคบหาอย่างจริงใจ เขารู้ว่ามันผลาญเงินชาวบ้านอย่างสุรุ่ยสุร่ายนอกบ้าน ตลอดมายังไงตั้งแต่เปลี่ยนกาละเวลามาแล้วนี่แหละ โลกเขานินทา ตรงไปตรงมาว่านี่หรือเทวดาของที่นี่ ที่ไม่สนใจอะไรเลย นอกจากทำ นอกจาก <laughs> ของตัวเองให้ได้ลิ้มรสของ จิมจออีมอจิมเด็ก เท่านั้น ทั้งดมทั้ง แต่แหม่แหม่นี่ตกลงนี่ผมจะอ่านหนังสือโป๊หรือเปล่าเนี่ยคุณนันทพัฒน์ครับเอาอีกหน่อยนะ ทั้งดมทั้ง เลียได้ลิ้มรส ขอให้อะไรเนี่ย ทั้งดูด <laughs> พอไม่ไหวแล้ว ขอให้มันถึงบ้านเก่าด้วยกรรมเหมือนรุ่นก่อนที่เสียสติไปแล้วนั่นแหละยุคก่อนก็คิดหรือว่าจะถึงสวรรค์เพราะกรรมใหญ่ที่เขาว่าไม่มีทางจะล้างกรรมได้จริงไหมท่านสุนัยขอบคุณครับคุณนันทพัฒน์ครับไอตอนท้ายๆท่านนี่ผมอ่านไปแล้วผมจักกะจี้มันเหมือนหนังสือปกขาว คนสมัยใหม่นี่รู้จักหรือเปล่าไม่ทราบหนังสือปกขาวนั้นแต่คนรุ่นเรานี่รู้ คุณออยสวัสดีค่ะวันนี้รัฐบาลโจรห้าร้อยมันไม่สนใจมีแดกไม่มีแดก พวกเราต้องรวมตัวกันไปทำเนียบเยอะๆเรียกร้องให้มันรู้ ทั้งคนทำอาหารแจกถ้าเราช่วยกันเองมันไม่สนใจหรอก พวกมันหน้าด้านไปกันเยอะๆมันไม่กล้าจับให้เป็นไปทั่วโลกให้ชาวโลกรู้ไปเลยโกงจนประเทศอิบหายแล้วทนไม่ได้ อยากลงถนนเปลี่ยนแปลงการปกครองเอาคนเก่งมาบริหารบ้านเมืองค่ะขอบคุณครับ คุณแพทย์เห็นข้าราชการตอบสนองกับคำสั่งรัฐบาลแล้วเสียวเกิดจลาจลจริงๆสสสุนัยสสสุนัยขี่ม้าเลียบค่ายไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีแล้วครับโอ้ขอบคุณครับที่รู้รู้ทางกัน คุณยุทธชัยรัฐบาลแก้ปัญหาเหมือนลิงนั่งแก้แห เอ ไอ ใส่ชุดกากีหยุดจ่ายเงินเสาร์อาทิตย์ทั้งทั้งที่ความหิวโหยมันทำงานทุกวัน โฆษกสบคยิ่งฟังยิ่งเหมือนโฆษกสอช พูดแต่สถิสถิติคนป่วย กักตัวอยู่บ้านอวยเคอร์ฟิวคนฆ่าตัวตายรายวันแล้วสำเนียกบ้างไหม เจ็บใจจริงๆเลือกพรรคอนาคตใหม่แต่ได้พรรคไร้อนาคตมาบริหารประเทศ คุณนนนุชประชาชนอดอยากไม่เป็นไรแต่กู แต่ภูมิทัศน์ต้องสวยประเทศไทย คุณสุรพลขอบคุณท่านสสสุนัยที่ทำรายการดีมีสาระให้ชาวไทยได้รับชมขอบคุณครับ คุณจาภูลศิลป์ คนระยำเป็นใหญ่ ใช้คนโง่บริหารประเทศ บ้านเมืองจึงอิบอาย บอก ต่อคนไทยทุกคนช่วยกันชี้หน้าและพูดดังๆ พร้อมกันว่าพวกเราคนไทย เจ้าของประเทศเจ้าของภาษีไม่เอาทั้งเครือข่ายและเครือขี่ สามปอโง่โง่ก็ไม่เอา ขอให้ไปทั้งหมาทั้งโซ่และคนจูงหมาพร้อมๆกันไปไปไปเอาโอเคครับ คุณโบ บัดบดตู้รอท่านสุนัยอยู่ครับคุณแรดบอกรอฟังคุณอมรทิพย์รอฟังอ้าวคุณคนคุณต่อยรอฟัง คุณใหญ่พิมพารอฟังท่านสสสุนัยครับผมแฟนคลับพิจิตรนะครับท่านสสสุนัยบ้านเรามีฝนตกแล้วพายุร้อนนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับขอบคุณครับคุณใหญ่ครับ คุณฮามาบุญคุณครั้งนี้ใหญ่หลวงนักหาประมาณ ไม่ได้อีกแล้วได้เวลาทดแทนบุญคุณกันแล้วพี่น้องครับจัดหนักจัดเต็มจัดให้สะสมเลยครับ คุณแดนสนธยาส่งรูปมาคุณชบาประเทศนี้อาจต้องเอาแค่อาชีพสีเขียวเป็นประชากร ไม่ต้องการคนรากหญ้าและคนมีมันสมอง คุณ แดง ดวงคุณดวงกมลบางครั้งรัฐบาลทหารเผด็จการจะพยายามแสดงให้เห็นว่ามีความตั้งใจจะบริหารบ้านเมืองให้ดีแต่มันก็ทำไม่ได้การแสดงออก แต่มันก็ทำไม่ได้การแสดงออกว่าจบแค่นี้เองนะเอาห้วนๆคุณบุญยกรเรื่องจริงหรือนี่ปิดไม่ได้ต้องจัดจัดไป คุณยุทธนารอฟังครับเอาคุณนิติพรยุทธยุทธการบ้านกลางแดดตรงสี่แยกไฟแดงเริ่มหรือยังครับท่านสส ผมว่าพร้อมเอาเลย ฟังฟังลูกหลานเรานะครับฟังลูกหลานน้องๆนักศึกษาเขา ตอนนี้เราก็ warm up ก่อนครับ คุณโอภาสชูขอชูนิ้วด้วยด้วยคนหนึ่ง คุณดวงกมลเขียนมาอีกบอกความสามารถมันไม่ถึงไงอ๋อเขียนต่อมาเมื่อกี้ขาดห้วนไป มันมันเลยเว้นวรรคมาหน่อยนะโอเคครับคุณดวงกมลครับความสามารถมันไม่ถึงไงแต่มันไม่รู้ตัวหรอกประชาชนเตือนมันก็ไม่สนนิสัยทหารไงเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน คุณเพชรดิน คุณเพชรบดินบอกไม่มีอะไรจะกินแล้วถ่ายรูปข้าวกับไข่เจียวยังดีมีไข่นะ จะเหลือแต่น้ำปลานะครับอีกไม่นาน คุณสายใจ บอกว่าอยากจะรวมตีนสักทีเอาเลยครับ คุณสติชาส่งรูปมาคุณ เกษมศักดิ์ บอกฟังแล้วถูกใจมากคุณสุรพงษ์ส่งรูปมาคุณสมัยส่งรูปคุณสุรพลส่งรูปคุณรัชพล ส่งรูปคุณใหญ่พิมพาอ๋อ เสริมเรื่องเงินประกันสังคมด้วยนะครับท่านสสผมส่งเข้าระบบครบสิบห้าปี ก็หนึ่งร้อยแปดสิบงวดกว่าละ เคยเข้าไปกดลิงก์ดูวิธีการคำนวณเงินเราว่าตอนเกษียณห้าสิบห้าจะได้เท่าไหร่เจ็บใจครับที่ไม่รู้ว่าเงิน ประกันสังคมที่เราส่งสมทบไปสิบห้าปีนั้นจะได้เท่าไหร่ แต่มันเจ็บใจยิ่งกว่าเมื่อรู้ว่าเงินสมทบ ประกันสังคมที่เราส่งไปนั้นมันจะหมดก่อนที่เราจะแก่แล้วในตอนนี้ ร้องไห้แงแงแล้วโอ้เกคุณใหญ่ร้องไห้แล้ว มีสูตรคำนวณอย่างดีมีตัวคูณผลตอบแทนรัฐว่าแต่ละปีคูณกี่เปอร์เซ็นต์ที่รัฐจะตอบแทนเราเพราะเอาเงินประกันสังคม เราไปลงทุนโธ ผมอยากจะบอกไอ้รัฐบาลชุดนี้ว่าไม่ต้องคูณให้ผมหรอก แค่ตัวคูณเงินสมทบของนายจ้างผมก็ได้หวังจากมันผมไม่ได้หวังจากมันเลยแค่หวังไอ้เงินของผมที่ส่งไปเนี่ย ให้มันได้ครบตามกฎระเบียบตามที่ ประกันสังคมตั้งไว้ก็พอแต่ตอนนี้ละ ว่าเงินกองทุนประกันสังคมมันจะไม่มีแล้ว แค่จะจ่ายเงินให้คนที่ได้ผลกระทบตอนนี้ยังไม่พอจ่ายเลย แล้วรออายุห้าสิบห้าตังมันจะเหลือถึงผมไหมเนี่ย แม่คุณคุณใหญ่พิมพา น่าเห็นใจบอกไม่ต้องเอาเงินมาสมทบผมขอเงินของผมคืนอย่างเดียวนี่ยังจะไม่ได้เลยครับเวลานี้ แนวโน้มเป็นอย่างนั้นครับ ถ้าไม่ออกมาล้มระบบเผด็จการ มันจะเจ๊งกันทั้งประเทศอย่างนี้แหละครับ คุณสุวัฒน์ส่งรูปมาคุณประพล รอฟังครับคุณนันทยาถามจริงๆว่าจะผลาญเงินภาษีประชาชนไปถึงไหนกันคะ อายผู้คนบ้างเถอะยุคนี้แล้วไม่มีความลับน่าจะมียางอายบ้าง งบประมาณที่ว่างบกลางใครก็รู้นะว่าใครเอาไปใช้ ผ่านขี้ข้านะ แล้วพวกขี้ข้าก็ต้องสังเวยอะไรให้บ้างเพื่อหาประโยชน์ จากกันและกันโดยไม่ว่าจะกดขี่ข่มเหงคนจ่ายภาษียังไงก็ตามนะคะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหน้าไม่อายชาวโลก ได้ขนาดนี้เลยค่ะที่ต่างประเทศเขานินทากันตรงๆยังมีหน้าลอยอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะว่าด้วยเรื่องเงินกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ ถามจริงๆว่าเขาจะให้กู้ได้ง่ายๆหรือคะแล้วจะเอาช่องทางไหนมาใช้หนี้เขาล่ะ เพราะทั่วโลกต่างประสบวิกฤตไวรัสกันทั้งนั้นแล้วแต่ละประเทศจะฟื้นได้อย่างไรในเวลาสั้นๆก็ยังคิดไม่ออกเพราะการค้าขายต่างคนก็ต่างเก็บตัว ทำกันแต่ในประเทศของตนก่อนทั้งนั้นการท่องเที่ยวจะหวังเอาแก้ผ้าเอาหน้ารอดขายฝันก็ยาก ถ้าไม่ฉลาด น้อยต้องรู้ว่าต่างคนต่างกักกันคนเข้าประเทศทั้งนั้น ทีมเศรษฐกิจของระบบนี้มีน้ำยาตรงไหนคะ ที่อยู่มาได้ก็ด้วยเพียงเงินภาษีประชาชนเท่านั้น แต่ไม่ได้สร้างช่องทางหรือเอื้อให้ประชาชนได้สร้างฐานะเพิ่มขึ้นเลย แล้วประชาชนจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย ภาษีคะ ดีแต่เอาเงินภาษีมาละลายมาโปรยทานแล้วก็อ้างว่านี่คือนโยบายชั้นหนึ่ง เอามาอ้างเป็นบุญเป็นคุณกับประชาชนเท่านั้นทั้งทั้งที่เงินนั้นก็ของประชาชนนะ อยากจะขำจริงๆว่ารัฐมนตรีคลังนะมันก็เด็กเทเลอร์เอามาเป็นเสนาบดีได้ยังไง ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะหรือว่าแค่ใส่ร้ายท่านทักษิณเท่านั้นแล้วก็ได้ดี แต่ปรากฏว่าที่มันอ้างนั้นศาลไม่เชื่อเลยและยกฟ้องท่านไปโดยที่ระบบนี้ก็ยากจะทำให้ท่านผิดได้แบบยุคเก่าอีกต่อไปนี่คือความจริงที่ระบบนี้มันล่มสลายทาง ทางความเคารพนับถือจากประชาชนไปแล้วค่ะ ต่อไปจะได้เห็นประชาชนล้มระบบนี้และเอาคืนยึดทรัพย์ที่พวกมันกอบโกยไปจากประชาชนคืนมาให้ประชาชนเหมือนประเทศจีนที่ใช้ระบบเหมาจัดการพวกนายทุนขุนศึกศักดินาในจีนนั่นแหละค่ะดิฉันเชื่อว่าจะถึงวันนั้นวันที่ประชาชนจะได้เอาคืนอย่างสาสมนะคะท่านสสสุนัย แม่ขอบคุณครับคุณนันทยา เขียนมา เอ่อเข้าใจดีแล้วนะพี่น้องเรา พี่น้องเข้าใจกันดีแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันแล้วก็ตัดเตรียม คุณสวัสดิ์รอฟังความจริงครับคุณชัยวัฒน์ อินยะใช่แล้วครับท่านนายกทักษิณอยู่รับรองได้ว่าประเทศเราไม่อับจนที่นี้หรอกครับผม คุณสันติ ม็อบ from home ก่อนแล้วหลังจากปลดล็อกเราไปปลดล็อกมันเราจะอยู่กันแบบนี้ไม่ได้แล้วครับ ร่วมด้วยช่วยกันสรรสร้างสิ่งดีๆให้กันและกัน ให้สังคมเรา กันนะครับสร้างความยุติธรรมกลับมาเอาความเป็นอารยะมาปฏิบัติเราจะไม่ก้มหัวให้สิ่งที่มืดมนเตรียมตัวกันให้พร้อมเจ็บกันทนกันทุกใจทุกกายกันเท่าไรครับ ผมเชื่อจริงๆคนไทย อดทนกันจริงๆอดทนหลายๆด้านเตรียมเถิดเหล่าประชาพา นำคนพาลออกไปไล่อยุติธรรมออกไปศิวิไลเกิดจากมือเราสังคมดีสามัคคีมีเพราะเสมอด้วยยุติธรรมประนีประนอมบนศีลธรรมอันดีเราจะเปรมเกษมสุขเพราะทุกคนเมตตามนุษยธรรมต่อกันในสังคมผมเชื่อคนไทยตาสว่างกันครึ่งแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ตาสว่างเกินครึ่งแล้วครับตอนนี้เชื่อเถอะ เพียงแต่ว่าจะดีเดย์กันเมื่อไหร่เท่านั้นล่ะ คุณนาวี ก็คงเป็นเรื่องแน่ชัดแล้วว่าเมื่อดุลอำนาจมันมีน้ำหนักไปทางเผด็จการประชาชนก็หมดความหมาย เดี๋ยวพอมันหมดหนทางที่จะกู้เงินไม่นานก็คงจะชิ่งทิ้งภาระไว้ให้คนที่อยู่ข้างหลังเข้ามาแก้ปัญหา แต่ไม่ต้องกลัวหรอกว่าประชาชนจะทำอะไรมันได้ มันก็ยังคงลอยหน้าให้ประชาชนเกลียดชัง เพราะคำว่านิรโทษกรรม กรรมที่พวกมันไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น มีแต่ประชาชนเท่านั้นที่รับกรรมสิ่งเดียวที่พวกเราจะทำได้ก็คือ ลุกขึ้นสู้กับอำนาจสีดำที่ครอบงำกดหัวประชาชนมานานแสนนาน ผมไม่เห็นทางอื่นอีกต่อไปแล้วดูเอาเถอะคนมีแค่คนมีคนไปแจกข้าวให้ผู้เดือดร้อนมันก็จับเอาข้าวที่เขาเอามาแจกให้ประชาชนกินเอาไปทิ้งในคลองประชาชนต้องอดอยากหิวโหยก็เพราะความเห็นแก่ตัวของรัฐบาลนี้ แต่รัฐบาลเองกลับขาดความรับผิดชอบในขณะที่พวกมันกินดีอยู่ดีบนเงินภาษีของประชาชน ประชาชนรอความหวังอะไรไม่ได้แล้ว มันเห็นได้ชัดแล้วว่ามันหมดเวลาที่จะรอ ไม่ต้องรอฟ้าประทานประชาชนเท่านั้นที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้มาการที่คุณต้องปรับรูปโปรไฟล์เอาหัวลง ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในความคิดของผม เรื่องต่อต้านอำนาจสีดำหวังว่าวิกฤตครั้งนี้จะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ตาสว่างกันมากขึ้น แล้วลุกขึ้นมารวมตัวกันเพื่อขับไล่พวกมันในอนาคตอ๋อ เพิ่งรู้คุณนาวีเอารูปเอารูปโปรไฟล์หัวลงเพราะอะไรโอเคครับที่แรกก็เห็นไม่ทันได้อ่าน คุณกิตินารอดสวัสดีครับท่าน ครับสสสุนัยผมมาทวงทวิตเตอร์เหมือนเคยทำแล้วครับสุนัย ทำเรียบร้อยแล้วคุณกิติโอเคนะครับคุณครับ จริงๆผมชอบประวัติศาสตร์ที่สสสุนัยเล่าในวันจันทร์แล้วก็ติดตามมาตลอดได้มีโอกาสชมซีรีส์ The Last Case อ๋อ The Last Tsar ขอโทษ The Last Tsar แล้วได้เห็นวันอาทิตย์สีเลือดเห็นสภาดูมาเห็นความขัดแย้งของราชสำนักรัสเซีย แล้วก็นึกถึงที่สสสุนัยเล่าไว้ในรายการตอนแรกๆนี่ถ้าบ้านเมืองเราไม่ต้องมาเถียงกันว่าเอาประชาธิปไตยหรือไม่คงได้เห็นสสสุนัย มาให้ความรู้ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกมากมายอ้ออย่าลืมเปิดบัญชีทวิตเตอร์ด้วยครับเปิดแล้วครับขอบคุณครับ คุณภูวสิทธิ์เกียรติศรีบุญมันคงจะถึงตอนจบในการบริหารประเทศด้วยระบบราชการไทย พบคนติดไวรัสในเมืองแค่สิบเอ็ดคน แต่ไปดึงเอาต่างชาติที่ถูกกักกันอยู่ที่ด่านสะเดาสี่สิบสี่คนมาเพิ่มเป็นสถิติของคนติดไวรัสโควิด ทั้งประเทศเพื่อคงไว้ในประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินเพื่อให้อำนาจเป็นของนายกคนเดียวเงินก็ไม่พอแจก นะครับไม่รู้จะเอาข้าวที่ไหนมากิน คุณสสุพรอันดับต้นๆต้องไม่มีสวที่มาจากการเลือกของเผด็จการสองร้อยห้าสิบคน ยกเลิกเลยต่อมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วเลือกตั้งใหม่เปลี่ยนผู้นำบริหารประเทศนี้ คุณสนั่นอาสานามสวัสดีครับท่านดรสุนัยวันนี้กรุงเทพอากาศดีครับมีฝนตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแรงมากครับรัฐบาลชุดนี้ใช้งบประมาณมหาศาลเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์กรุงเทพใหม่อย่างนี้ก็ใช้เงินมหาศาลประชาชนก็อดอยากไปอีกนานละสิครับถูกต้องไหมครับท่านอาจารย์ครับผมคุณดวงกมลเมื่อไหร่ประชาชนจะหมดความอดทนสักทีครับท่านสุนัยหมดแล้วครับ รอเวลาเท่านั้นแหละครับตอนนี้ อ้าวคุณอำไพส่งรูปมาคุณมามาลัยทอง ส่งรูปมาคุณบัวตอง รอฟังข้าติดตามอยู่คุณพินพินรอฟังข้า คุณมาลัยทองส่งรูปมาอีกทีหนึ่งเอาละครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด วันนี้ เอ่อส่วนความเห็นของท่านที่เข้ามาสดๆนั้นผมขออนุญาตเก็บไปดูเหมือนเดิม แล้วก็ อย่าลืมครับ กดไลค์ด้วยทุกครั้งที่ดู ทั้งดูสดดูแห้งกดทีเดียว วันแมนวันหมด แล้วเดี๋ยวเราไปต่อขึ้นคลิป นะครับ YouTube ท่านเปิดดูแล้วช่วยแชร์ เมื่อเราดูทุกครั้ง กดไลค์ทุกครั้ง มันจะส่งผลให้คลิปของเรานี่กระจายไปถึงคน ทั่วๆไปมากขึ้น จะทำให้ ผู้คนได้ฟังเสียงของพวกเรา สถานีวิทยุประชาธิปไตยของแท้ สถานีทีวีในทีวีนี้จะได้กระจายออกไป และนี่คือส่วนหนึ่งของ Mob from Home การที่ท่านดูรายการแล้วช่วยกันทำงานกดแชร์ กดไลค์ ใครยังไม่กด Subscribe กดเสียกดแล้วไม่ต้อง กด Subscribe แล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งช่วยดูด้วย มันจะได้เตือนถึงท่าน แบบที่ทุกคนเขาโฆษณานะแต่ผมโฆษณาแบบแมนนวล นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันจันทร์ข่าวต่างประเทศที่จะบอกทิศทางของการเมืองไทยสำหรับวันนี้กราบขอบคุณครับสวัสดีครับ